<coughs> อ่า ทุย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกไฟล์ ยิงหัวนะฮะไม่ใช่สิ ไฟล์ลากหัวนะฮะ ก็ ไฟล์ตัวนี้ผมใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะ ยังไม่โดนแบนนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะว่า มันช่วยอะไรผมได้มั่งที่ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งนะฮะ ดูที่ยิงหัวนะฮะ ยิงหัว 97 อัตราการยิงหัว 68 นะฮะ ก็คือเยอะเอาเรื่องนะฮะ อันนี้ แบบคู่นี้ผมมากับน้องไง แต่ไม่ได้มาบ่อย แต่ว่าแบบทีมกับแบบโซโล่คือผมมาบ่อยไง เดี๋ยวเราจะไม่มาเสียเวลานะฮะ เราจะเข้าเล่นเกมกันเลยดีกว่านะฮะ โหมดนี้จะขอเป็นเรื่องโหมด 4v4 แล้วกันนะฮะ โอเคนะฮะ ก็มากันแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา โชว์กันเลยนะฮะ ขออนุญาตปิดเสียงนะฮะ ไม่ใช่สิ ปิดพูดนะฮะ โอเค มาดูไฮไลท์กันดีกว่านะฮะ เสียงข้อความมาดังไม่เป็นเรื่องเลย โอ้ มันจะแตกก่อนเล่นแบบเนี้ย โอ้ เห็นไหมฮะ ผมเอาเรื่องนะยิงหัว เห็นหรือยังฮะ ก็เห็นผลชัดประมาณนี้นะฮะ
First blood.
เฮ้ย เฮ้ย โดนยิงได้ โอ้ แต่ก็เห็นผลนะฮะว่ายิงโดนหัวจริงๆนะฮะ คือเป้าเนี้ย หัวจะไปอยู่ที่หน้าอกนะฮะ ส่วนหน้าอกนั้นจะไปอยู่บนหัวก็คือถ้าเรายิงหัวนะฮะ มันก็เก็บ damage จากตัวมาแทนนะฮะ ส่วนเรายิง ถ้าเรายิงแถวหน้าอกมันก็จะ โดนหัวนะฮะ แต่ต้องพยายามลากหน่อยนะฮะ เพราะว่า
Double kill.
มันไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นนะฮะ ด้านนู้นแล้วกันฮะ เดี๋ยวดูก่อน มันมา 2-3 ตัว มันจะมาจากด้านใน โอ้ เอ้ย เราไปยิง อุ้ย โอ้ ตุย โอ้โห ตุย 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 ไม่เป็นเรื่อง ตุยไม่เป็นเรื่องเลย
First blood.
โอเค ทะลุไอวอลได้นะฮะ ไม่โดนแบน ทะลุได้แบบไม่โดนแบนนะฮะ เพราะว่าไฟล์นี้ผมก็ได้แก้ไขบางอย่างด้วยนะฮะ ที่แบบว่าทะลุไปเราไม่โดนแบนฮะ ถ้าสีฟ้านะฮะ มีโอกาสที่จะโดนแบนค่อนข้างจะสูงนะฮะ แต่ถ้าสีเขียวก็ไม่โดนแบนนะฮะ แบบ 100% เลยนะ เดี๋ยวผมขอ ยิงตรงนี้ไม่ถนัดว่ะ เดี๋ยวลองไปแก้ตรงนี้แล้วกันนะ เหลือกับเพื่อน2คนสุดท้ายต้องเอาชนะให้ได้นะ เฮ้ย ไม่โดนหัวนะ เอาใหม่ เอาใหม่ เห็นไหมฮะ คือถ้าเรายิงโดนหัว เอ้ยไม่ใช่หัวเป๊ะยิงแบบ โดนที่มันแบบโดน damage แบบของหัวเป๊ะคือมันจะไม่ติดนะฮะ มันต้องลากๆหน่อย ลากขึ้นลากลงหน่อยนะฮะ ถึงจะติด เพราะบางส่วนมันยังบั๊กอยู่นะฮะ ก็ใช้ระวังระวังกันหน่อยนะฮะ ก็เป็นว่าเอาเป็นว่าจบคลิปเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวทุกคนก็ค่อยเอาไป เล่นไปใช้กันดูนะครับ ไม่โดนแบนนะฮะ ไม่โดนแบน แต่ถ้าใคร กลัวโดนแบนแล้วก็แนะนำให้ เล่น เวลาเล่นเสร็จนะฮะ ให้ไปเปลี่ยนชื่อไฟล์แบบ ไฟล์ Data ของ Free Fire นี้นะฮะ เปลี่ยนไฟล์เป็นชื่อเลขอะไรก็ได้ เวลาจะเล่นก็ค่อยเปลี่ยนกลับคืน แล้วก็เข้าไปเล่นได้นะฮะ ก็เพื่อความปลอดภัยนะฮะ หรือความแบบไม่แน่ใจของบางคนนะฮะ ก็ไปทำกันได้นะฮะ ของผมก็จะทำแบบนี้ประจำ ก็ขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าแล้วกันนะครับ